สถานการณ์การเมืองไทยในช่วงนี้กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะฝ่ายค้านประกาศเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญของรัฐสภาในการตรวจสอบฝ่ายบริหาร เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร้อนแรงและความไม่มั่นคงภายในรัฐบาลชุดปัจจุบันอีกด้วย หากเรามองไปที่การเคลื่อนไหวล่าสุด พรรคภูมิใจไทยได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว ไม่ร่วมรัฐบาลอีกต่อไป และยังเตรียมเดินหน้ายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพยายามรวบรวมเสียงจากพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อให้ได้ตามเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนด นั่นคือต้องมีเสียงไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด ถึงจะสามารถยื่นญัตติได้ ซึ่งหากคำนวณแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าคนขึ้นไป ในอดีตฝ่ายค้านเคยใช้วิธีการล็อกเป้าเพียงคนเดียวคือมุ่งไปที่นายกรัฐมนตรี ไม่กระจายไปที่รัฐมนตรีคนอื่นเหตุผลคือการโฟกัสไปยังศูนย์กลางของอำนาจ และเป็นการสร้างแรงกระแทกทางการเมืองให้ชัดเจนว่าความไม่ไว้วางใจนั้นอยู่ที่ผู้นำสูงสุดของรัฐบาล การอภิปรายไม่ไว้วางใจถือว่าเป็นจุดทดสอบที่สำคัญ เพราะแม้ว่าผลการลงมติส่วนใหญ่มักจะไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ แต่เวทีนี้เปิดโอกาสให้อภิปรายและเปิดโปงข้อมูลเชิงลึกต่อสาธารณะ ซึ่งหลายครั้งสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลและทำให้คะแนนนิยมลดลงได้ อย่างไรก็ตามการจะทำให้การอภิปรายครั้งนี้มีพลังจริงๆ ฝ่ายค้านจำเป็นต้องมีข้อมูลที่หนักแน่นและการจัดการเวลาที่ดี แต่ละพรรคฝ่ายค้านมักเรียกร้องให้รัฐบาลจัดสรรเวลาให้อภิปรายเพียงพอ บางครั้งต้องการถึง 5 วันเต็มเพื่อที่จะได้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาและความล้มเหลวของรัฐบาลอย่างรอบด้าน นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า หากในระหว่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็อาจทำให้เกมการเมืองเปลี่ยนไป และกระทบต่อญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยตรง เพราะหากนายกรัฐมนตรีหยุดทำหน้าที่ ก็จะกลายเป็นรองนายกทำหน้าที่รักษาการแทน ซึ่งจะทำให้การโจมตีในสภาเปลี่ยนทิศทางทันที สิ่งที่น่าจับตามองอีกอย่างคือบรรยากาศภายในรัฐบาลเอง เพราะพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเริ่มมีรอยร้าวและความเห็นต่าง ฝ่ายค้านอาจใช้จังหวะนี้ดึงประเด็นมาขยายผล สร้างความแตกแยกและหวังว่าจะทำให้มีเสียงจากฝ่ายรัฐบาลบางส่วนไหลมาสนับสนุนตนเอง อย่างน้อยก็เพื่อกดดันให้รัฐบาลต้องปรับปรุงตัวหรือปรับคณะรัฐมนตรีหลังการอภิปรายเสร็จสิ้น การเมืองไทยมีตัวอย่างหลายครั้งที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้ทำให้รัฐบาลล้มทันที แต่สร้างแรงสะเทือนจนเกิดการปรับเปลี่ยนในเวลาต่อมา อีกมิติหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือแรงกดดันจากสังคมและสื่อมวลชน เพราะเมื่อการอภิปรายเกิดขึ้นข้อมูลทุกอย่างจะถูกถ่ายทอดสดและเผยแพร่ต่อประชาชนทั่วประเทศ การที่ฝ่ายค้านจะสามารถสร้างประเด็นให้ประชาชนสนใจและเชื่อถือได้ จะกลายเป็นแรงเสริมที่ทำให้รัฐบาลตกอยู่ในที่นั่งลำบากมากขึ้น ตรงกันข้าม ถ้าฝ่ายค้านไม่สามารถนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจน หรือกลายเป็นเพียงการเล่นการเมืองไปมา ก็อาจถูกย้อนศรกลับมาและเสียความน่าเชื่อถือเอง เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้จึงเห็นได้ว่าการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมการเมืองตามปกติ แต่เป็นบททดสอบสำคัญของทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ฝ่ายค้านต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถรวมเสียงได้เพียงพอ